เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่ก็มาที่วัดเทพอำนวยซึ่งอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัด เชียงใหม่จะได้มาคุยในพระไตรปิฎกเล่มที่ 81นะซึ่งเป็นในส่วนของพระอภิธรรมปิฎกในกถาวัตถุเล่มที่2นะซึ่งในเนื้อหาที่หลวงพี่อ่านมาก็เป็นเรื่องของสิ่งที่พุทธองค์ทรงตรัสสอนว่ากายกรรมวจีกรรม มโนกรรมนะอาชีวะ นะ ที่เป็นสิ่งบริสุทธิ์นะคือแบบ คำพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องมีความ สำคัญหรือแม้แต่การแสดงออกหรือจิตใจที่มีความมีเมตตาหรืออาชีวะนะอาชีพที่สุจริตนะเป็นบริสุทธิ์เนี่ย รวมถึงการดำเนินชีวิตตามอริยมรรคมีองค์8นะตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ นะความเห็นชอบ นะ ความคิดชอบวาจาชอบอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ย่อมถึงความบริบูรณ์ได้เหล่านี้เป็นต้น นะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวที่ไม่มีใคร ที่จะรับรองถึงความไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้ นะทุกคนต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะไม่มีใครที่จะไม่รับรอง รวมถึงในเรื่องของ ผลของปาณาติบาตนะหรือการฆ่าสัตว์ นะในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็บอกว่า ผู้ที่แบบฆ่าสัตว์เป็นอาชีพฆ่าสัตว์บ่อยๆเนี่ยนะก็ จะเป็นไปพร้อมเพื่อนรกนะคือโอกาสที่จะไปตกนรกนั้นมี หรือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือไปเกิดเป็นเปรต หรือถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็แบบอายุไม่ยืน ในพระไตรปิฎกเล่มนี้กล่าวไว้ในหน้า654ส่วนในเรื่องของ ถ้อยคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์นะว่าอานนท์ผู้ใด ทำให้มากนะคือมีทำความเพียรเนี่ยนะย่อมเป็นที่พึ่งแน่วแน่ช่ำชองคล่องแคล่วเนี่ยก็ย่อมหวังเป็นที่พึ่งได้ ดังนั้นการปรารภความเพียรนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความ สำคัญต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ เพราะนั้นใน สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะได้ทรงตรัสว่ากายกรรมวจีกรรมนะ มโนกรรมอาชีวะ นะ พึงกระทำด้วยความบริสุทธิ์นะเหล่านี้เป็นต้น นะ ก็มีเรื่องราวถ้อยคำ นะ อยู่ในหน้า607ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่ากายกรรมวจีกรรมอาชีวะของบุคคลนั้นเป็นอาการบริสุทธิ์ดีในการก่อนเทียวแล อริยมรรคมีองค์8นี้ย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนาแก่บุคคลนั้น ด้วยประการฉนี้ นะ การภาวนานะการมีกายวาจาใจ หรือการประกอบอาชีพที่สุจริตเนี่ย ย่อมถือว่าเป็นสิ่งที่มีความงดงามนะ ส่วนโทษแห่งปาณาติบาตนะ ก็มีถ้อยคำอยู่ในหน้า654นะว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายปาณาติบาตอันบุคคลซ่องเสพแล้วอบรมแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อนรก คือโอกาสไปสู่นรกเนี่ยมันมีเยอะ เป็นไปพร้อมเพื่อความกำเนิดเป็นเดรัจฉาน ทำไมไปนรกไปเกิดเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นไปพร้อมเพื่อวิสัยแห่งเปรตหรือไม่ก็ไปเป็นเปรต นะหรือวิบากของปาณาติบาตอย่างเบาที่สุดก็เป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นผู้มีอายุน้อยเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ นะหรือว่าเกิดเป็นมนุษย์ก็อายุสั้นอายุไม่ยืน นะเพราะฉะนั้นเราถ้าเลี่ยง ในการไม่ฆ่าสัตว์ได้ก็ดีช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจพอดีเลยตั้งแต่วันที่15เป็นต้นมานะเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการนะของอาหารก็ ทำได้คล้าย นะคล้ายเนื้อสัตว์แต่จริงๆแล้ว หลวงพี่ว่าเราไม่ต้องไปติดยึดรูปแบบดีกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อเป็ดปลอม หรือเนื้อหมูปลอมหรือข้าวหมูแดงปลอมหรอก มันจะกลายเป็นติดยึดอีกเปล่าๆเนาะก็ อะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องให้เหมือนก็ได้เพราะว่าไหนๆเราก็ทานเป็นทานเจอยู่แล้วอย่าได้แบบเป็นไม่ทานเจแต่สิ่งที่เป็นเนื้อสัตว์แต่รูปแบบมันยังเป็นเนื้อสัตว์อยู่ก็แสดงว่าเรายังติดความเป็น สิ่งที่จะต้องการรับประทานเนื้อสัตว์อยู่เหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นเนี่ยก็คือ โทษของการฆ่าสัตว์นะหรือในเรื่องของความเพียรในอิทธิบาทสี่นะก็มีอยู่ใน ถ้อยคำ นะว่า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ว่าอานนท์อิทธิบาทสี่อันบุคคลอันผู้หนึ่งผู้ใดได้อบรม แล้วทำให้มากแล้วทำให้เป็นดุจยานนะ ทำให้เป็นที่พึ่งแน่วแน่ช่ำชองคล่องแคล่วดีแล้ว ดังนั้นเมื่อหวังอยู่พึงตั้งอยู่ได้นะคือแบบว่าการที่แบบว่าเรา ทำให้มากนะในอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยนะมันก็จะเป็นประโยชน์แก่การดำรงชีวิตทำให้ชีวิตนั้นมันประสบความ สำเร็จได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น หรือแม้แต่ในเรื่องของ การจะห้ามไม่ให้แก่ไม่เจ็บไม่ให้ตายก็เป็นไปไม่ได้ผู้มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลยดังนี้ไม่มีใครจะเป็นสมณะก็ตามพราหมณ์ก็ตามเทวดาก็ตามมารก็ตามพรหมก็ตามใครๆในโลกก็ตามจะเป็นผู้รับรอง คือไม่มีใครที่จะรับรองได้ว่าไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มี เพราะนั้นมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเพราะนั้นเราก็ต้องอยู่ในความ ไม่ประมาทนะวันนี้หลวงพี่เองก็ได้ขึ้นไปที่ดอยพระอมปก ไปเห็นต้นไม้ใหญ่ๆต้น100 ปี80 ปีกะคร่าวๆนะด้วยความรู้สึก ก็รู้สึกแบบเบิกบานนะกับ ต้นไม้ต่างๆที่แบบเขียวชอุ่มอากาศข้างบนก็ประมาณ18องศาถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางวันนะแต่ว่าดอยพระอมปกนี่ก็สูงเป็นระดับ2ของประเทศไทยรองจากดอยอินทนนท์ ดังนั้นธรรมชาติมันสามารถที่จะเยียวยาจิตใจได้นะความฉ่ำเย็นสายลมเย็นบนยอดดอยพระอมปกเนี่ยมันทำให้แบบว่ามีความเบิกบาน นะ มีต้นไม้เกี้ยไม้เกี้ยนี่ก็จะเป็นไม้ติดไฟง่ายนะเขาก็จะสับมาเป็นท่อนๆๆเดี๋ยวนี้นะ ก็คือต้นสนชนิดหนึ่งอะนะถ้าเกิดว่าแบบสมัยก่อนเขาไม่ห้ามเนี่ยก็ คนก็จะขึ้นไปตัดเอาไม้เกี้ยเอา มาขายนะสมัยก่อนก็เป็นมัดใหญ่ๆ10 บาทเดี๋ยวนี้ อย่าง10 บาทสมัยก่อนเนี่ยวันนี้มาซอยเป็นย่อยๆได้ถึง200 บาทเลย นะแล้วมันก็เป็นภูมิปัญญานะน้องเขาบอกว่าน้องที่เขาเคยไปหาไม้เกี้ยเขาบอกว่าถ้าไปเจอไม้เกี้ยต้นใหญ่ๆแบบมันล้มแล้วเนี่ย ต้องพยายามถางหญ้าถางอะไรให้มันแบบอย่าให้มีเชื้อไฟอยู่ใกล้ๆที่จะเป็นเชื้อไฟใกล้ๆไม้เกี้ยนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่า ไฟมันไหม้อีกเนี่ย มันจะไหม้ไม้เกี้ยไอ้ท่อนใหญ่ๆนั้น หมดไปเลยเพราะนั้นก็จะไปถางหญ้าให้ไม้เกี้ยไอ้ที่ล้มอยู่เนี่ย มันได้แบบยังไงอ่ะ แบบได้โล่งๆไว้ไม่มีอะไรมาติดไฟได้เพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยมูลค่าเป็นหมื่นบาทเลยอ่ะที่จะซอยเอามาขายเนี่ยโอ้ยเขา เล่าให้ฟังแล้วมัน ประทับใจมากนะเพราะนั้นแบบ พระพุทธเจ้าเองเนี่ยประสูติก็ประสูติใต้ต้นไม้นะปรินิพพานก็ปรินิพพานใต้ต้นไม้ใช่ป่ะตอนที่พระนางสิริมหามายาเกี่ยวใช้พระหัตถ์เกี่ยวกิ่งสาระใต้ต้นสาระให้ประสูติการเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย หรือแม้แต่เมื่อพระองค์ได้ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานก็ใต้ต้นไม้เหมือนกันเพราะนั้นต้นไม้ จึงเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างมากอย่างเมื่อกี้หลวงพี่ยังนึกเลยแบบเห็นต้นไม้บางต้นเนี่ยอายุ ดูแล้วก็กว้างประมาณสักฟุตกว่าๆเนี่ยหลวงพี่ก็ดูแล้วอายุประมาณเราเลยอ่ะ65 70แล้วเราเนี่ย นะ ก็ยังนึกถึงเขาว่า อีกหน่อยอาตมาก็ตายแล้วแต่ว่าท่านเนี่ยก็ยังต้องอยู่กับโลกใบนี้เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ต่อไปท่านคงยังไม่ตายถ้าท่านไม่โดนไฟป่าไม่โดนใครมาหักโค่นแต่มาหักโค่นเนี่ยคงยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอยู่ในวนอุทยาน นะครับ เขาห้ามที่จะไปตัดไม้ทำลายป่าต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ต้นไม้จึงมีคุณอเนกอนันต์ไปกี่ครั้งกี่หนก็ไม่เบื่อนะไม่เบื่อ อย่างในประเทศในยุโรปบางประเทศเนี่ยเขามีข้อกฎหมายกำหนดไว้เลยนะว่า ต้องปลูกต้นไม้แต่ละบ้านต้องปลูกต้นไม้ให้แบบว่ามองออกไปแล้วต้องเห็นต้นไม้ในสายตาอย่างน้อย3ต้นโอ้แต่พวกเราโชคดีคนไทยโชคดีบางทีมองเข้าไปในป่ามองปังเดียวเนี่ย 3,000 ต้น ในระดับสายตาไม่ให้แกล้งเวอร์นะพูดจริง 3,000 ต้นต้นไผ่มั่งบางทีกองก็30ต้นแล้วอ่ะมองปังเอาไว้เนี่ยมันหน้ากว้างมันก็ต้องเท่าไหร่อ่ะหน้ากว้างที่มันมองด้วยสายตามันก็100 เมตรแล้วระยะ100 เมตรเนี่ยแล้วเป็นป่าเนี่ย 3,000 ต้นนี่ยังน้อยไปซะด้วยเพราะนั้นโอ้ก็เป็นความโชคดีว่าสีเขียวมันยังไงอ่ะสีเขียวมันทำให้แบบตาสบายๆด้วยชีวิตมันก็ต้องมีความสมดุลนะด้วยธรรมชาตินะ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้จิตใจเราเป็นยังไงถ้าเราไปอยู่ในสภาพห้องที่มันแออัดมันอึดอัดอากาศไม่ถ่ายเท เราก็แทบจะบ้าตายได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันอึดอัดมันจะบ้า นะมันจะบ้าตายอะไรเงี้ยแบบ มันจะตายเอาอะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่กับอากาศที่มันโฟลว์บริสุทธิ์สดชื่นแบบ โหมันก็เป็นอะไรเพราะนั้นเนี่ยแบบสิ่งแวดล้อมมันมีความสำคัญต่อจิตใจ จิตใจสบายร่างกายก็ดี นะเพราะฉะนั้นจิตใจเนี่ยมีความสำคัญเพราะจิตใจถ้าไม่สบายก็ไปทำให้ร่างกายปรวนแปรไปด้วย ปรวนแปรไปด้วยก็ร่างกายเจ็บป่วยอ้าวตายแล้วจิตใจอยู่ในร่างกายที่เจ็บป่วยเศร้าหมองอีก จิตสุดท้ายออกไปนี่น่าเสียดายเพราะฉะนั้น สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่าไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้ผ่องใสเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญโนกัน พยายามทำจิตใจให้ผ่องใสอยู่กับปัจจุบันขณะอย่าไปคิดอะไรมากเลยเพราะบางทีหลวงพี่เองก็สงสารเพื่อนบางท่านเนี่ยแบบว่าแบบบางทีท่านก็มีความทุกข์ร้อนอย่างมากมายแสนสาหัสถึงแม้ว่าจะรวยเป็นร้อยล้านแต่ว่า ทุกข์ใจในวันข้างหน้า อะไรต่างๆเหล่านี้แบบ คือบางทีแบบเราคิดไปก่อน คิดไปเลยก่อนอย่างงู้นอย่างนี้ว่ามันจะต้องเกิดงี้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 กับเรานะ แล้วก็ทุกข์ใจ เนี่ยบางทีแบบเราพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าไม่อย่าไปต้องไปคิดถึงอนาคตไม่ต้องไปคิดถึงอดีตให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ให้อยู่ปัจจุบันขณะจริงๆนะเพื่อนหลวงพี่แบบรวยเป็น แสดงบัญชีทรัพย์สินเนี่ย100 กว่าล้านแต่ว่าทุกข์แบบจะบ้าจะตายเอาให้ได้เลยอ่ะ เพราะนั้นโอ้ความรวยความจนมันไม่ได้ความสุขไม่ได้อยู่ความรวยความจนมันอยู่กับความพอดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะว่าทุกสิ่งอ่ะนะในชีวิตความเป็นจริงทุกสิ่งอ่ะ นะในเรื่องของทุกข์นะความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ความพลัดพราก จากสิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์เพราะนั้นแบบ มันต้องประสบพบเจอสุขกับทุกข์ว่าเป็นของคู่กันอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นเราต้องเตรียมพร้อม คืออย่างน้อยก็เป็นภูมิคุ้มกันไว้ก่อนนะมันอาจจะไม่ได้ 100% นะเพราะว่าบางทีแบบเรานึกว่าเรา ปฏิบัติธรรมแล้วอะไรแล้วแบบเรานึกว่ามันมีเหตุการณ์อะไรปังเข้ามาในชีวิตแล้วเราจะไอ้นั่นได้มันก็ไม่ใช่นะ มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้เราป้องกันได้100อาจจะสัก 40-50ก็ยังดีไม่งั้นเราก็ต้องโอ้โหไป ฆ่าตัวตายเนี่ยอย่างน้องม.6 เนี่ยที่เป็นข่าวน้องม.6 หัวหน้าสงสาร คนที่ทำออนไลน์เนี่ยใจร้าย ใจร้ายมากเลยไปหลอกน้องเขาอ่ะที่ว่าไปผ่อน iPhone อ่ะเขาผ่อนไป 20,000 แล้วอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้แล้วก็ อะไรอ่ะ เขาทวงถามไปก็หลอกเขาเพิ่มอีกเอาเสียค่าธรรมเนียมอีก 2,000 น้องพอน้องเขารู้ว่าเขาถูกหลอกเขาก็เครียด สั่งเสียกับเพื่อนเลยว่า <laughs> เขาคงไม่อยากจะอยู่ในโลกใบนี้ละแล้วฆ่าตัวตายข่าวเพิ่งออกมา2 วันนี่เองแบบ มันเศร้าอ่ะหรือบางทีแบบ บางทีเราก็อะไรอ่ะ มนุษย์นี่มันร้ายเนาะมันร้าย บางทีก็แบบ หลอกมาขอเป็นเพื่อนในเฟซ เอาเครดิตของเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย ไปหลอกเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วก็ ไปแบล็กเมย์เขาอะไรเงี้ยโอ้โหมัน เป็นอะไรที่แบบ ชีวิตมัน มนุษย์มันไม่น่าที่จะต้องมาแบบ ทำร้ายกันมากมายขนาดนั้นนะจริงๆแล้วประเทศไทยเราเองก็โอ้โห เพราะว่าไปในสังคมปัจจุบันเราเทียบกับ ต่างประเทศอย่างอิสราเอลหรืออย่างปาเลสไตน์เนี่ยเราโชคดีกว่าเขาเยอะถึงแม้ว่า เราอาจจะฉลาด ปราดเปรื่องไม่เท่าคนอิสราเอล เข้มแข็งของเขาเข้มแข็งมากเขาปราดเปรื่องมากในเรื่องการป้องกันภัยทางอากาศกำลังทหาร ทุกสิ่งทุกอย่างความรักชาติของเขาสุดยอดจริงๆอ่ะ ขนาดแบบคนที่แบบว่า ชาวอิสราเอลที่ได้รับเป็นบอดี้การ์ดของนักร้องระดับโลกได้เงินเดือนเดือนละ 1,500,000 บาทอ่ะ นะได้เงินเดือนเดือนละ500,000 เหรียญดอลลาร์ซึ่งมันตกแล้วประมาณ ไม่รู้ว่าออกมาเดือนละ5.5 ล้านนะ บอดี้การ์ดปีนึงก็18 ล้านเนี่ยเขายังสละที่จะไม่เอาเงินเดือนนี้ลาออกจากการเป็น บอดี้การ์ดของนักร้องดังเพื่อบินกลับไปอิสราเอลเพื่อไปร่วมรบอ่ะโหเขาถ้าเป็นเราเหรอ เราก็คงแบบโอ้ยงั้นเราก็อยู่เมืองนอกไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย เราจะไปเสี่ยงตายทำไมแต่นี่โหแบบฟังแล้วมันเนี่ยความรักชาติความเก่งโหชาวยิวนี่เก่ง นู่นนี่นั่นสุดยอดหรือแม้แต่พวก ปาเลสไตน์หรือพวกฮามาสเองก็ดีเนี่ยก็เก่งในเรื่องของการรบซึ่งแบบเราคนไทยเรารบสู้เขาไม่ได้หรอกคืออันนี้พูดจริงๆอะนะ แต่ความเก่งของเขาทั้งหลายเนี่ยเขาเหนือกว่าเราทั้งหลายเนี่ยแต่เขามีความทุกข์มากกว่าเราบางทีเขาตายโดยไม่รู้ตัวใช่ป่ะ แบบโดน กลุ่มอิสราเอลเองก็ดีนะโดน นักรบ ฮามาสฆ่าตายตั้งเป็นร้อยคนหรือแม้แต่ตัวประกันต่างประเทศซึ่งแบบ เราแบบไม่ได้เก่งอะไรเท่าเขาเลยแต่ว่าเรามีความปลอดภัยมีความสุขสะดวกสบายกว่าเขาอย่างเขาเนี่ยอย่างพวกปาเลสไตน์เนี่ยเขาก็ต้องระวังนึกภาพที่แบบต้องแบบย้ายคนออกไปแล้วแบบไม่รู้ว่าระเบิดจะลงบ้านตัวเองเมื่อไหร่ แล้วที่เราเห็นในภาพก็ ตึกรามบ้านช่องมันก็พังพินาศหมดนะแบบ จรวดมันลงมา ถี่มากอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น เรา รักษาจิตของเรา ให้สบายใจให้แบบว่าถือว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้วได้มาอยู่เมืองไทยด้วยเนี่ย โหไม่ต้องไป อะไรแล้วนะไม่ต้องไปอะไรแล้วดูแลตัวเองให้ดีดูแลอารมณ์ตัวเองให้ดีนะมีเวลาเป็นของตัวเราเองบ้างนะอยู่กับตัวเองนะคนเราถ้าแบบว่าเราเป็นคนไทยมี เงินทองใช้บ้างมีสุขภาพที่ดีบ้างโอ้แค่นี้ก็ โชคดี ที่สุดแล้วนะโชคดีที่สุดแล้วเพราะนั้น สิ่งที่เจ้าทรงตรัสสอนนะว่า ความ สงบนะเป็นความสุขอย่างยิ่ง นะหรือแม้แต่ความเมตตากรุณาที่แบบว่า เราพึงทำต่อกันด้วยความรักอย่างเมื่อวานหลวงพี่เห็นพระอาพาธที่หลวงพักกับหลวงพี่เนี่ยนะหลวงพี่เห็นพระองค์หนึ่งนะที่แบบว่าคอยปฏิบัติพระ อาจารย์ท่านเนี่ยโอ้ทายาหม่องข้างหลังให้เพราะว่าคือบางทีแบบพระป่วยก็น่าสงสารพระอายุมากก็น่าสงสารที่ไม่มีคนดูแลเนี่ย นะคือแบบป่วยก็ลำบากเจ็บป่วยปวดหลัง เป็นถุงลมโป่งพองบ้างเป็นเบาหวานเป็นเกาต์บ้างเป็น อะไรบ้างเนี่ยแบบ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแล้วจริงๆนะเพราะนั้น ชีวิตเราพยายามคิด ทางบวกให้ได้นะคิดทางบวกให้ได้ไงเราก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวิชาชีวิตที่หลวงพี่ตั้งธงไว้ ก็คือการให้มีความประสบความสำเร็จมีความสุข ในการดำรงชีวิตนะ ความสำเร็จก็ในเรื่องของอิทธิบาทสี่นะที่พระเจ้าทรงตรัสให้ ทำความเพียรให้มากนะ แล้วก็ความเข้าใจในชีวิตการเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นธรรมดาของทุกคนนะความเป็นผู้มีเมตตาที่จะพยายามไม่ฆ่าสัตว์นะ คิดในเรื่องของ สิ่งที่เป็นทางบวก นะมีรักษาจิตใจให้เบิกบานแจ่มใสให้อยู่กับปัจจุบันขณะอย่าไป หวนให้เสียดายกับอดีตที่ผ่านมาเพราะมันไม่เรียกกลับคืนมาแล้วอย่าไปกังวลมากเกินไปกับในอนาคตเพราะบางทีแบบเรากังวลมาก นะก็ขอให้แบบลดเหลือสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีเพราะว่าความกังวลมากๆแล้วมันบั่นทอนทำให้ เซลล์ในร่างกายกลายเป็นมะเร็งไปได้เลยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ต้องพยายามที่จะ ดูแลใจตัวเองรักษาอารมณ์ตัวเองให้ดี ดูแลกายอย่างเดียวไม่พอต้องดูแลใจด้วย ให้รู้มีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ สำคัญที่ วิชาชีวิตทั้งหมดเนี่ยที่สรุปมาก็คือสตินะมีสติอยู่กับปัจจุบันนะสองว่ามีความเมตตามีความกตัญญูสามมีอิทธิบาทสี่ ขยันหมั่นเพียรมีความ ศรัทธาในชีวิตต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ในวันนี้ได้มาที่วัดเทพอำนวยนั่นอยู่ที่เมืองฝางนั้น งดงามหนาเมื่อกี้นั่งรถผ่านกำแพงเมืองมาเห็นความเก่า น่าบูชาและงดงามกำแพงเมืองฝางนี้เก่าแก่ยิ่งกว่าเชียงใหม่นั่นเพราะพญามังรายได้มาตั้งมั่นเป็นถิ่นฐาน หลังจากนี้ท่านจึงได้ไปตั้งเมืองเวียงกุมกาม อยู่ช้านานและไม่สร้าง นพบุรีศรีนครพิงค์ ในวันนี้มาเล่าขานถึงอริยมรรค และความจริงที่จักปรากฏได้ว่าไม่มีผู้ใดที่จะห้ามการแก่เจ็บและตาย ปรารภความเพียรให้มากไซย่อม ดีงามทำจิตใจให้เบิกบานอยู่เสมอ มีจิต ที่มุ่งมั่น สมปรารถนาอยู่กับปัจจุบันตลอดมา ขจัดความโกรธความเครียด ให้หมดไป สิ่งเหล่านี้ย่อม เป็นที่ดีแน่นัก พึงพยายามจักอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีได้ ย่อมทำให้ ชีวิตและจิตใจเบิกบาน ในทันใด สุขหรรษานั้นไซ จงได้มีแด่ทุกท่านเทิน ในวันนี้พระไตรปิฎกเล่มที่ 81 ซึ่งเป็นการกล่าวถึง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอาชีวะ การทำอาชีพพึงกระทำด้วยความบริสุทธิ์การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่มีใครสามารถที่จะห้ามได้การละเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การดำรงในอิทธิบาทสี่ อย่างมุ่งมั่นศรัทธาขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุข ความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทวิสาทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราและดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดเทพอำนวยอำเภอฝางแห่งนี้และดวงวิญญาณของท่านที่ได้ทำบุญที่วัดเทพอำนวยแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร